สวัสดีค่ะ Phailee ค่ะ Phailee พาเพลินนะคะ มื้อนี้ Phailee สิมาอัปเดตหมูน้อยเนาะจ้ะเนาะ ปิดนมเพิ่นตั้งแต่ว่าได้28มื้อเนาะจ้ะ หมูอันนี้เพิ่นเกิดวันที่30มกราคมเนาะจ้ะเนาะ มาปิดนมเพิ่นตั้งแต่วันที่27แต่ว่ามันได้28มื้อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็น วันนี้วันที่20วันที่1เนาะวันที่1ก็ได้30มื้อเนาะจ้ะมื้อนี้วันที่1ได้30มื้อแล้วเนาะจ้ะ ก็แข็งแรงดีจ้ะเบิ่งดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีกินอาหารเก่งเนาะจ้ะเนาะ ทุกเทื่อ Phailee สิให้เดือนหนึ่งจั่งปิดนมนะคะแต่ว่าชุดนี้ มันสมบูรณ์ดีก็เลยลองปิดตั้งแต่ได้28มื้อเนาะจ้ะ28มื้อก็ปิดนม ปิดนมแล้วก็เอามารวมกันมาอยู่คอกเดียวกันเนาะจ้ะหมูสองคอกมาอยู่คอกเดียวกันก็เริ่มเข้ากันได้เนาะจ้ะเพิ่งมาอยู่นำกันได้3มื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเพื่อนๆ มาอยู่นำกัน3มื้อก็ฮักกันแล้ว เข้ากันได้เนาะจ้ะ นอนนำกันรวมตัวกันแล้ว หยอกกันเล่นกันได้แล้วเนาะจ้ะ ก็ถือว่า เพิ่นเข้ากันได้เร็วอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ได้30มื้อ30มื้อก็แข็งแรงดีตัวใหญ่ดีเนาะจ้ะ30วัน30วันก็แข็งแรงเนาะ พันธุ์ดูร็อก กับถ้าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้ ลาดแลนด์นี่ใดบ่ฮู้เนาะค่ะที่ตัวออกขาวชมพูเนาะจ้ะ จะขนบ่หลายเนาะจ้ะดูร็อกเพิ่นจะขนหลายนี่จ้ะ ขนเพิ่นจะหลายดูร็อก ห้อยตีนห้อยเล็บกันเพิ่นหยางกันเนาะจ้ะซุมบ่มีไอ้นั่นก็ ซุมบ่มีขนหลายก็เป็นห้อยสีแดงเนาะจ้ะขาวจนออกชมพูเนาะจ้ะ เนี่ย มาเลี้ยงเพลินๆไปนำกันเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงม่วนๆเพลินๆไปนำกัน เย้ได้แล้วมื้อนี้หมูก็ขึ้นราคาอีกแล้วเนาะจ้ะกิโลละ83บาทแล้วจ้า ขึ้นราคาแล้วดีใจนำสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะที่เราเลี้ยงหมูมาเราก็ราคาขึ้นเราก็ใจดีเนาะจ้ะ เราก็จะได้ราคาดีแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ กินอาหารอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะคุณหนู เริ่มกินอาหารได้หลายเพราะว่าเพิ่นกินอาหารแทนนมแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบ่ได้กินนมแม่เพิ่นแล้ว มื้อแรกก็บ่ค่อยกินหลายพอเท่าใดดอก มื้อที่สองก็ขยับขึ้นมา มื้อที่สามกินหลายกว่าเก่าเนาะจ้ะบัดทีนี้เพิ่งปิดนมเพิ่นได้ 3 มื้อเนาะจ้ะเนาะปิดนมได้3 มื้อ 3 มื้อกินอาหารเริ่มเก่งแล้วเพิ่นหิวนมแล้วจำเป็นต้องกินอาหารเนาะจ้ะอาหารนี่ก็อาหารเอส อาหารเบอร์1เนาะจ้ะเนาะอาหารเบอร์1ก็เป็นอาหาร Phailee เอาสูตรผสมน้ำนมมาให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มันก็คล้ายๆกับว่าเพิ่นได้กินนมแม่เพิ่นพร้อมเนาะจ้ะ สูตรนี้มันจะเป็นสูตรคล้ายๆกับว่าอาหารแลคเนี่ยเนาะจ้ะเนาะผสมน้ำนมเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เริ่มตั้งแต่วันที่27มาเนาะจ้ะ ก็ได้3 มื้อแล้ว เนี่ย อัปเดตให้เบิ่งซุมื้อเนาะจ้ะ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เล่นกันหยอกกันอย่าง ม่วนเลยเนาะจ้ะ อย่างอารมณ์ดีเดี๋ยวสิเอาขวดน้ำมาให้เพิ่นเล่นแล้วเนาะจ้ะเพิ่นจะได้บ่กวนกันเพิ่นจะได้เล่นขวดน้ำเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เล่นขวดน้ำมันก็จะอารมณ์ดี น้อยๆส่ำนี้เราเอาขวดน้ำมาให้เล่นซะก่อนเนาะจ้ะพอใหญ่ขึ้นมากว่านี้เราก็เอากระติกน้ำเอาแกลลอนน้ำเนาะจ้ะเอาแกลลอนน้ำขวดใหญ่ๆแหน่มาใส่ให้เพิ่นได้เล่นเนาะเพิ่นจะได้อารมณ์ดี ในเมื่อเพิ่นเล่นดีอารมณ์ดีเพิ่นก็ จะได้กินอาหารเก่งเนาะจ้ะเนาะ กินอาหารเก่งโตเร็วเนาะ อันนั้นคือผ้าเนาะจ้ะมามุงหลังคาให้เพิ่นให้ความอบอุ่นกับเพิ่นกลางคืนกลางคืนจะอากาศเย็นเนาะจ้ะแต่ว่ากลางวันมันจะร้อนกลางวันเราก็รื้อขึ้นกลางคืนเราก็เอาพับลงบ่ให้ลมพัดถูกเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นจะได้ อบอุ่นกับเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หมูรุ่นนี้เพิ่นก็จะ เนี่ย น้องหล้าหมู่ตัวใหญ่กว่าหมู่เนาะจ้ะ หมูลายๆเกิดทีหลังหมู่เนาะจ้ะน้องหล้าหมู่ <laughs> อันนี้น้อยบ่แม่นน้องหล้าหมู่เดะ เนี่ย เลาออกมาแล้วจะบ่ค่อยสมบูรณ์พอเท่าใดเนาะจ้ะก็เริ่มแข็งแรงมาแล้ว เนี่ย หมูแข็งแรงมากนะคะ เราเลี้ยงให้ความ ใส่ใจความอบอุ่นให้หมูคุ้นเคยเราเนาะจ้ะ พยายามที่ว่าจะเข้ามาหาหมูดู๋ๆให้เพิ่นคุ้นเคยเรา ถ้าเพิ่นคุ้นเคยเราแล้ว มันก็ง่ายเนาะจ้ะเพิ่นก็จะบ่แตกตื่นนี่มาใหม่ๆเพิ่นยังแตกตื่นอยู่เดะคอกพู้นสีชมพูออกขาวออกชมพูเนาะจ้ะเพิ่นจะแตกตื่นเพิ่นยังย้าน Phailee อยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหมู่นี่อยู่ประจำแล้วเพิ่นบ่มีการย้านเข้าไปเพิ่นก็บ่มีการหนีบ่มีการแล่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็ชินจ้ะเดี๋ยวก็ชินกับเราเดี๋ยวมันก็คุ้นเคยเราดอกหมูบ่โดนดอก เราอยู่กับมันคุมื้อคุมื้อ เกลือข้าวเพิ่นคุเช้าคุแลงเนาะเรามาทำความสะอาดให้เพิ่น ล้างคอกหมูคอกหยังเพิ่นก็จะเข้ามาหาเนาะจ้ะเนาะเข้ามาหาทำความคุ้นเคยกับคนเนาะจ้ะเนาะ กลิ่นใหม่อยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็ชินกับเราหรอก ขนาดหมูนำกันเพิ่นก็ยังชินกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย Phailee ก็สิอัปเดตให้หมู่ๆเพื่อนๆเบิ่งซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันใหญ่ส่ำใด 30 มื้อส่ำนี้ 31 มื้อสิส่ำใดเนาะจ้ะ 32 33 มื้อก็สิไล่ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ไล่ให้เบิ่งว่ามาเลี้ยงเพลินๆไปนำกันเนาะจ้ะ <coughs> ให้เพื่อนๆที่ยังบ่เคยเลี้ยง หรือว่าเคยเลี้ยงแล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะเด้อว่า <coughs> ประสบการณ์ในการเลี้ยงของเรามันจะคือกันบ่เนาะจ้ะ เพิ่นอาจจะบ่เลี้ยงคือเราก็มีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า Phailee เลี้ยงนี่จะให้เลี้ยงให้หมูคุ้นเคยกับคนจ้ะ เราสิได้เข้าหาเพิ่นง่าย เพิ่นจะบ่ได้ย้านเราเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะบ่ย้านเราเวลาเราฉีดวัคซีนฉีดหยังก็จับง่ายเนาะจ้ะ เนี่ย ผลดีของการที่เราให้ความคุ้นเคยกับหมูเนาะจ้ะ หยอกได้เล่นได้ คอกใหญ่เพิ่นเข้าไปบ่ได้แล้ว เข้าไปก็คือต้องได้ใส่รองเท้าเข้าไปอย่างเดียวเนาะจ้ะ เพิ่นจะเข้ามาเล่นเรามากัดแข้งกัดขาเนาะจ้ะ มาเกาแข้งเกาขาเรา ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อารมณ์ดีไปอีกแบบหนึ่ง เรามีความสุขกับมันเนาะจ้ะ เลี้ยงอันใดเราก็มีความสุขกับอันนั้น งานหยังนี่คืองานของเราเนาะจ้ะเนาะ เราถือว่าเป็นงานของเรา เป็นอาชีพอิสระเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นนาย บ่มีนาย เป็นนายตัวเอง เป็นอาชีพอิสระ เป็นนายตัวเองเนาะจ้ะ หันมาเลี้ยงนำกันลองเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดคิดจะเลี้ยงก็เริ่มเลี้ยงได้แล้วเด้อ เดี๋ยวนี้หมูขึ้นราคาแล้วจ้า ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Phailee พาเพลินเนาะค่ะ จะมาอัปเดตหมูให้เบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า